สวัสดีครับกระผมเซียนโป้นะครับผม พบกันยามค่ำคืนนะครับผม ก็มาเก็บ กับดักนะครับผม ดักแมงอีชอนไว้นะครับผม ก็ยังไงเซียนโป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะครับผม กระผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ มา พอได้สมควรแก่เวลาแล้วครับผมค่ำคืนนี้ ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผม ก็ มาเอาแมงอีชอนนะครับผมก็รอบที่3ครับผม นี่ครับผม อันนี้ ประมาณปานไหนครับผม ก็จะมาเก็บนะผมมาเก็บแล้ว มาเก็บครับผม ก็สมควรแก่เวลาครับเที่ยงคืนนะครับผมวันนี้ ก็ลงไม่ลงก็แล้วแต่นะครับผม ก็มาเก็บแล้วนะครับผม ก็ไปชมกันนะครับผม ยังมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม มาเอารอบที่3แล้วครับผม เก็บแล้วครับผมเวลาสมควรแล้วเที่ยงคืนแล้วครับผมวันนี้ ก็ไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหบรรยากาศยามเที่ยงคืนก็หนาวเหน็บครับผม น้ำมูกได้ออกได้ตันกันแล้วครับผมค่ำคืนนี้ ก็นี่นะครับผมเข้าไปเรื่อยๆต่อไว้นู่นนะครับผม ต่อไว้นู่น ก็พบกันกับกระผมเซียนโป้ยามเที่ยงคืนอีกเช่นเดิมนะครับผม ก็หาอยู่หากินกันไปตามภาษาบ้านนอกครับผมค่ำคืนนี้ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากครับผม แมงอีชอนก็ยังมีตัวร้องอยู่นะครับผมแต่อากาศมันหนาวครับผมไม่ค่อยจะลง วันนี้ก็ต้องเก็บแล้วนะครับผม สมควรอันแก่เวลาครับผม สมควรอันแก่เวลา เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเข้างานประจำกันนะครับผม ก็ทิ้งไว้ชั้นเช้าไม่ค่อยได้นะครับผม ก็มาเลาะมายามเป็นเพื่อนกันนะครับผมลุยครับผม ลุยต่อไปครับผม จะลงไม่น่า จะมีตัวหรือเปล่าครับผม บางตัวก็เลย เก็บไปแล้ว 2-3 รอบนี่แล้วครับผม รอบนี้บางตัวครับผม นี่ครับผม แต่ก็ยังพอมีอยู่ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับผมปิดเสียงก่อน ปิดเสียงแล้วครับผม ก็หนาวครับผมครับคืนนี้ก็พอได้กินครับผม ก็ได้สมควรแต่เวลาครับผมดีนะครับผม ก็ยังพอได้อยู่ นิดหน่อยครับผม ไม่ค่อยเยอะครับผมรอบที่สาม มาเก็บรอบที่สามแล้วครับผม นี่ครับผม ยังหมานอยู่นะครับผม แต่ก็พอนะครับผมพอเป็นก็เรียกว่า สมควรแก่เวลาครับผม เพราะว่าเซียนโป้ก็ต้องทำงานเช้านะผมเอาแค่นี้พอนะครับผมก็ยังเยอะอยู่แล้ว ก็ยังลงอยู่เรื่อยๆครับผม ยังไงเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันแล้วผม คลิปนี้ก็ฝากผลงานที่เท่านี้เลยดูนะครับผม ยามค่ำคืนนะครับผม เที่ยงคืนครับผมเงียบสงัดครับผม แต่ก็ยังพอหมานอยู่ แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ